ปลอบใจเขาเฮ้ยเขากำลังร้องห่มร้องไห้แบบไม่อยากจากโลกไปเลย
อืมอืม
โลกคือบ้านของฉัน
เอาใหม่ครับเอาใหม่
บอกเขาว่า และอธิบายและปลอบใจ
อธิบายและปลอบใจ
เออ ให้เขาหายเศร้า
นี่เจ้า ยังไงเจ้าเองก็อยู่ที่นั่นไม่ได้หรอก เอางี้นะ ถือซะว่า ดาวพลูโตเนี่ย เป็นโลกใหม่ของเจ้าแล้วกัน
ได้ ทีนี้แบ่งเป็นสองก้อน
ครับ
นี่เจ้ายังไงเจ้าก็อยู่ที่นั่นไม่ได้หรอกเป็นอธิบายอย่างเมื่อกี้โอเคละ
ครับ
พอถือซะว่าดาวพลูโตคือโลกใหม่ของเจ้าก็แล้วกัน Welcome to ดาวพลูโต มันคือการ Welcome อ่ะเนี่ย
ถือซะว่า ดาวพลูโตคือโลกใหม่ของเจ้าแล้วกัน
เอออย่างนี้ดีกว่า แต่ นั่นมันก็ไม่ใช่บ้านของข้า ข้าอยากกลับบ้านเหมือนเดิมแต่ข้าคงทำไม่ได้จริงๆสินะ อืม
ตอนนี้ก็มันก็ไม่มีแล้วครับของผมก็มีแค่
อืม
ตอนที่แต่งงาน แล้วก็เดินมาหา
จริงๆมันคือแค่นี้นะนี่ยังไงเจ้าก็อยู่ที่นั่นไม่ได้หรอก นี่ถือซะว่าดาวพลูโตเนี่ยเป็นบ้านใหม่ของเจ้าก็แล้วกัน แค่นี้เลยมันคือ Welcome to ดาวพลูโตจบ
นี่เจ้า ยังไงเจ้าเองก็ไปอยู่ที่นั่นไม่ได้อีกแล้ว ถือซะว่า ดาวพลูโตคือโลกใหม่ของเจ้าแล้วกัน
อืมแต่จริงๆมันอาจจะไม่ต้องฆ่าก็ได้นะแต่ที่ทำคือขยายให้ดูเฉยๆว่ามันคืออย่างนี้
อืม ครับ ครับ
โอเค เออ
แฟนกินข้าวก่อนได้เหรอ
เล่นดิ
ปะไปตรงนู้นกัน
ครับ
ต้องมันมีของนิดนึงอาจจะนี่อันนี้ให้เป็น E สอง อีกไกลใช่ไหมต่อจากของหนูอะ
ไหนครับงง
เพลงตัวสุดท้าย
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ